สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เจอกันเช่นเคยนะครับที่สวนทุเรียน ทุ่งเศรษฐีเวียงคุกหนองคายนะครับ ก็เจอกันวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นวันหยุด ของ หลายๆคนนะครับ ที่ทำงานประจำ นะครับ ส่วนชาวสวนก็ไม่มีวันหยุดนะครับก็ทำงานทุกวันนะครับ ก็เป็นวันหยุดก็ขอให้พักผ่อน มีความสุขนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาติดตามรับชม การพัฒนา ดอกของทุเรียนสาวนะครับ ซึ่ง เขาก็ได้มีการพัฒนา ไป ในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะครับดอกก็เริ่ม จะมากันเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มา ติดตามอัปเดตการพัฒนาของ ต้นทุเรียนแล้วก็ ดอกทุเรียนนะครับ จากที่จะเอาดอก ปีนี้เป็นปีแรกนะครับสำหรับทุเรียนสาวสี่ปีนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ผมก็จะมาทำการ ฉีดพ่น บำรุงดอก ของทุเรียนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ก่อนจะทำการ ฉีดพ่นยาผสมยานะครับผสมปุ๋ย เราก็ ไปดูการพัฒนาของ ต้นทุเรียนนะครับแล้วก็ดอกของทุเรียน เขามีการพัฒนาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชม พร้อมๆกันเลยนะครับ ครับก็มาชม ทุเรียนสาว สี่ปีนะครับต้นแรกกันเลยนะครับว่า เขาต้นทุเรียนเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็ดอกพัฒนาไปถึงไหนกันแล้วนะครับ ก็มาดูที่ใบก่อนนะครับ ใบของเขาก็ยัง เขียวเข้มอยู่นะครับ ส่วน ทางดิน ก็มีให้ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับ ช่วงระยะตาปูนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ ยังคงให้น้ำ จากที่แรก สิบนาทีนะครับต่อวันตอนนี้ก็ได้เพิ่มขึ้นเป็น สิบห้านาทีแล้วนะครับเพราะว่า ดอกของเขาก็ เข้าเหยียดตีนหนูแล้วนะครับก็จะ ย่างเข้าเป็น ระยะ กระดุมแล้วก็มะเขือพวงต่อไปนะครับ ก็ ดอกของเขานะครับ ดอกของต้นทุเรียนก็ พัฒนาการ ได้ดีนะครับ ดอกก็จะประมาณ ประมาณนี้กันแล้วนะครับ ก็ติด หลายกิ่งนะครับค่อนข้าง ถือว่า น่าพอใจนะครับ ก็มากำลังพอดีนะครับ ก็เกือบ ทุกกิ่งเลยนะครับมาสำหรับต้นนี้ ต้นทุเรียนสาวสี่ปีนะครับ ก็กิ่งเล็กนะครับ กิ่งเล็กกิ่งใหญ่ มากัน ครบแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เพิ่มน้ำได้นะครับค่อยๆเพิ่มน้ำขึ้น ครับนี่กิ่งเล็กข้างบน กิ่งข้างบนก็ มากันแล้วนะครับมากันทุก กิ่งแล้วนะครับ ก็ย้อนแสงหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็กิ่งใหญ่นะครับกิ่งใหญ่ก็มา มาเต็มหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะบำรุง ทางดินแล้วก็ทางใบไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าดอกเขาก็มา พอต้นแล้วนะครับ กิ่งใหญ่ครับ นี่กิ่งใหญ่ กิ่งข้างบนก็มา เต็มแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมอีก ต้นอื่นกันด้วยนะครับ ต้นสี่ปีเหมือนกันนะครับต้นนี้ เป็นต้นใหญ่นะครับต้นนี้ สี่ปีแต่ว่า เขาค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ สำหรับต้นนี้ ก็ดอกก็มา จะ เหยียดตีนหนู เข้าช่วง จะเข้าเป็นมะเขือพวงแล้วนะครับ นี่ครับ ต้นนี้กิ่งใหญ่มากเลยนะครับสมบูรณ์ครับต้นนี้ ต้นนี้กิ่งใหญ่ครับ กิ่งข้างล่างข้างบนก็มา เต็มแล้วนะครับ แต่ว่า สมบูรณ์ครับ ก็ พอใจครับ ก็พัฒนาการ ของดอกเขาเป็นที่น่าพอใจนะครับ ตอนนี้ผมก็ให้น้ำ สิบห้านาทีนะครับผมให้ทุกวันนะครับก่อนหน้านี้ผมก็ให้ สิบนาทีครับ ก็ ดอก เริ่มเข้าเหยียดตีนหนู ย่างเข้ามะเขือพวงแล้วก็ค่อยเพิ่มน้ำขึ้นนะครับ เพื่อให้ดอกเขาพัฒนา การได้ดีนะครับ เราไปดูกิ่งข้างบนนะครับตอนนี้ มา ค่อนข้างเยอะนะครับ มาเต็มทุกกิ่งแล้วครับ จะมีรุ่นพี่บ้างนิดหน่อยนะครับ พี่ก็ เข้ามะเขือพวง กันแล้วแล้วก็ระยะเหยียดตีนหนูนะครับ ส่วนมากก็จะ เยอะก็ระยะเหยียดตีนหนูนะครับ นี่ก็มาเต็มทั้งกิ่งบน แล้วก็ กิ่งล่างนะครับก็มากัน เต็มแล้วก็มา พอต้นแล้วนะครับ นี่ก็เป็นต้นที่สองนะครับ ทุเรียนสี่ปีนะครับต้นนี้สี่ปีกว่า ใบของเขานะครับ ก็ถือว่า ยังเขียวเข้มอยู่นะครับ สมบูรณ์ ใบเขานะครับก็ เขียวเข้มนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นสี่ปีอีกต้นหนึ่งนะครับต้น ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็จะ เป็นดอกก่อนนะครับสี่ปีต้นนี้ก็ มะเขือพวงแล้วนะครับ นี่ครับก็ ก็มีแต่ง แต่งดอกเขา ไปบ้างแล้วนะครับ ให้เขาหนาแน่นจนเกินไปนะครับ ให้เขาบาง นะครับเป็นทุเรียนสาว ครับนี่ก็ระยะมะเขือพวงนะครับ ทุเรียนสาวสี่ปี ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับต้นทุเรียนสาว สี่ปีนะครับถึงเอาดอก เป็นปีแรกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดู ต้นทุเรียนหกปีนะครับ ที่เป็นดอก ก่อนนะครับ ว่า พัฒนาการของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งจะเป็นดอกก่อนนะครับสำหรับต้น ทุเรียนหกปีนะครับก็ เป็นมะเขือพวง ใหญ่แล้วนะครับก็จะเข้าเป็นระยะหัวกำไลแล้วนะครับ ก็ค่อนข้าง ดอก ช่อใหญ่แล้วก็เยอะ นะครับต้นนี้ สำหรับต้นนี้ก็ กำลังแทงยอดนะครับวันนี้ก็ มีทางดินก็ใส่ ปุ๋ยหกสามสาม ไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ ทำด้วย สูตรยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับกระตุ้น ยอด เขานะครับเพื่อให้ เอายอดพร้อมดอกนะครับ ป้องกันให้เขาแตก ไม่ไปแตกตอน ช่วงผลอ่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูดอก กันนะครับ ดอกของเขานะครับ นี่เป็น ดอกนะครับอายุหกปีปีที่แล้วก็ ติดดอกนะครับแต่เป็นไม่เยอะ ติดประมาณสี่ห้าช่อ ไม่ติดลูกนะครับแต่ว่าปีนี้ ก็ทำใบมาค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ก็เลยติดดอกเยอะนะครับ นี่เป็น ทุเรียนสาวหกปีนะครับ ทุเรียนสาวหกปี ครับ ก็คอยลุ้น ตามไปด้วยนะครับว่าจะ ติดลูก ไว้ลูกได้กี่ลูกนะครับสำหรับ ทุเรียนสาวนะครับ ซึ่งจะเอาลูก เป็นปีแรกเหมือนกันนะครับต้นนี้ โอเคนะครับอันนี้ก็ เป็นทุเรียนสาว ปีนะครับจะเอา ลูกปีแรกนะครับ ก็ดอกมาค่อนข้าง พอใจนะครับแล้วก็ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราก็คอยติดตาม ลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าจะได้กี่ลูกนะครับสำหรับต้นนี้ นี่ก็เพิ่มน้ำ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับต้นนี้ ก็ต้นนี้ก็ให้น้ำอยู่ที่ ยี่สิบห้านาทีนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้านาที นะครับ รดทุกวันนะครับสำหรับต้นนี้ ช่วงนี้เขาต้องการน้ำเยอะนะครับ อัดน้ำได้เต็มที่นะครับ ช่วง ยอดก็กำลังเดินนะครับยอด ก็ สำหรับ ต้นสาวของปีก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็ เดี๋ยวเราไปทำการ ผสมปุ๋ยกันพ่น ให้อาหาร เสริมทางดอกกันนะครับเดี๋ยวเราไปผสมยากันครับ ครับหลังจากชม การพัฒนาของ ต้นทุเรียนแล้วก็ดอกของทุเรียนกันแล้วนะครับ เราก็มาทำการ ฉีดพ่นปุ๋ยนะครับอาหารเสริมให้ ดอกทุเรียนกันนะครับ ก็เดินก็มาผสม ปุ๋ย กันก่อนนะครับ เดี๋ยว เรา ทำการผสมปุ๋ยกันเลยนะครับ ก็ นี่นะครับ ก็ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็น ปุ๋ย พ่นทาง ดอกนะครับแล้วก็ทางใบสูตรหกสิบสอง ยี่สิบหกนะครับ ตัวท้ายสูงนะครับ ก็พ่นในอัตรา พ่นในอัตราสามสิบกรัมนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตร ถังผมสิบลิตรนะครับก็ ใส่ในอัตรา สิบห้า กรัมนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ กรัมสิบกรัม สิบห้ากรัมนะครับ โอเค ตัวที่สองนะครับก็จะเป็น สาลายนะครับ สาลาย ใช้ในอัตรา สามสิบซีซีนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตร ใส่ไปเลยนะครับ สิบลิตรก็ สิบห้านะครับสิบห้าซีซี โอเค ตัวที่สามก็จะเป็น ขาดไม่ได้นะครับก็จะเป็น แคลเซียมโบรอนนะครับ นี่ก็ใช้ในอัตรา ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ สิบลิตรก็ใส่ไปสิบซีซีนะครับ ซีซีนะครับ ก็ ต่อไปก็จะเป็น ธาตุ รองเสริมนะครับ ก็เป็นอาหารเสริมนะครับ ธาตุรองเสริมก็ใส่ในอัตราส่วนห้ากรัม ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ใส่ไปเลยนะครับสิบกรัมก็ สองจุดห้ากรัมนะครับ โอเค แล้วก็ ก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็เติม สารจับ ใบนะครับ สารสารจับใบ ครับ ใส่ด้วยสารจับใบนะครับ ใส่ในประมาณ สามซีซีถึงห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการ คนให้เข้ากันเลยนะครับ ครับ โอเคหลังจาก ผสมเสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวเราไป ฉีดพ่นกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปฉีดพ่น ปุ๋ยกันนะครับ หลังจาก ผสมปุ๋ยกันเสร็จแล้วนะครับก็มาทำการ ฉีดพ่นไปที่ ดอกกันนะครับ ไปเลยนะครับฉีดไป บริเวณใต้ท้องกิ่งนะครับที่มีดอก นะครับพ่นไปเลย นะครับ ก็ ครับก็ฉีดพ่นไปประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมขออนุญาต ฉีดพ่นให้เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะมา ให้ผู้ช่วย ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกัน อีกครั้งนะครับก็ มือหนึ่งถือ โทรศัพท์ถ่ายไม่ค่อยถนัดนะครับขออนุญาต ฉีดพ่น ปุ๋ยให้ ดอกทุเรียน กันต่อให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวผม ต้องมาถ่ายให้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขออนุญาตฉีดพ่น ก่อนนะครับ ครับก็ได้ทำการ ฉีดพ่นปุ๋ยบำรุงดอก เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาชม หลังจากฉีดพ่นเสร็จนะครับ ก็ฉีดให้ ชุ่มพอประมาณนะครับไม่ต้องชุ่มมากก็ได้นะครับ ตีโดนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังการฉีด ปุ๋ย บำรุงดอกนะครับ ทุเรียนสาวสี่ปีนะครับ ฉีดข้างบนก็ฉีดพ่นนะครับใต้บริเวณใต้ท้องกิ่ง ก็ ก็ฉีด ก็ฉีดได้นะครับ บำรุง ทุกๆ ห้าถึงเจ็ดวันครั้งนะครับ ลองดูต้นต้นหนึ่งนะครับหลังจากที่ฉีดเสร็จ ต้นนี้ก็มา มาทีหลังนะครับสำหรับดอกชุด นะครับ มาทีหลังนะครับสำหรับต้นนี้สี่ปีเหมือนกันนะครับ ในระยะเหยียดตีนหนูนะครับ กิ่งบนก็มา มาพอต้นแล้วนะครับ ก็กำลัง มานะครับมากันทุกกิ่งแล้วนะครับ โอเคนะครับ หลังจากการฉีดก็จะประมาณนี้นะครับ ฉีดพ่นปุ๋ย ทางดอกนะครับ โอเคนะครับ ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ การพ่นปุ๋ยบำรุง ดอกนะครับให้อาหาร เสริมทางดอกนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับที่ สวน ทุเรียนทุ่งเศรษฐีเวียงคุกหนองคายนะครับได้ทำการ ฉีดพ่น อาหารเสริมทางดอกนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่คอยติดตามรับชมแล้วก็คอยลุ้น ลูกทุเรียนนะครับสำหรับทุเรียนสาว อายุสี่ปีซึ่งจะเอาลูกในปีแรกนะครับ เดี๋ยวก็เราก็ คอยติดตามรับชม ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขออนุญาต ขอตัวจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตผมก็จะมาลงคลิป ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชม กันเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตขอตัวไปฉีดพ่น ปุ๋ยอาหารทางดอกให้เสร็จครบทุกต้นก่อนนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ